เคยสงสัยกันไหมครับว่าอะไรคือสิ่งที่ค้ำจุนระบบความยุติธรรมของบ้านเราไว้ คือเบื้องหลังคำพิพากษาทุกคดี หรือว่าทุกกระบวนการในศาลเนี่ยมันมีกฎเกณฑ์สำคัญที่กำกับดูแลผู้คนอยู่ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสิ่งที่เปรียบเสมือนพิมพ์เขียวแห่งความยุติธรรมฉบับนี้กันครับ คำถามก็คือ รากฐานที่แท้จริงของความยุติธรรมคืออะไรกันแน่ บางคนอาจจะบอกว่าเป็นตัวบทกฎหมายที่รัดกุม หรือผู้พิพากษาที่เฉียบแหลม แน่นอนครับว่าสิ่งเหล่านี้สำคัญมาก แต่ว่าหัวใจจริง ๆ ที่ทำให้ระบบทั้งหมดมันเดินหน้าไปได้เนี่ย กลับเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้ นั่นก็คือความไว้วางใจของพวกเราทุกคนที่มีต่อระบบนั่นเองครับ แล้วความไว้วางใจที่ด้วยเนี่ยมันก็ไม่ได้ลอยมาจากไหนนะครับ แต่ถูกสร้างขึ้นโดยคนทำงานเบื้องหลังทุกคนในกระบวนการยุติธรรมนี่แหละครับ วันนี้เราเลยจะมาเปิดคู่มือที่ว่านี้กัน ไม่ใช่ในฐานะตัวบทกฎหมายที่อ่านแล้วปวดหัวนะครับ แต่เราจะมาดูกันในฐานะพิมพ์เขียวที่ใช้สร้าง และก็คอยรักษาความเชื่อมั่นของสังคมทั้งหมดเอาไว้ครับ เอาละครับเรามาเริ่มกันที่หัวใจของเรื่องกันเลยดีกว่า คือประมวลจริยธรรมฉบับนี้เนี่ยเขาเริ่มต้นด้วยการวางสิ่งที่เรียกว่าอุดมการณ์เอาไว้ก่อนเลย ซึ่งมันก็เป็นเหมือนกับเข็มทิศที่ชี้ทางให้ข้าราชการศาลทุกคนต้องยึดถือในการทำงานครับ โอ้โห แค่ประโยคนี้ประโยคเดียวก็ชัดเจนมากเลยนะครับ หัวใจหลักของมันก็คือการมีจิตสำนึกว่ากำลังทำงานเพื่อรับใช้ประชาชนเป็นที่ตั้ง ไม่ใช่ทำเพื่อตัวเองหรือพวกพ้อง นี่แหละครับ คือหลักการพื้นฐานที่สุดเลย และจากอุดมการณ์นั้นนะครับก็ถูกขยายความออกมาเป็นเสาหลัก 7 ประการนี้เลยครับ ซึ่งมันก็เหมือนกับเป็น DNA ของข้าราชการในอุดมคติเลยนะ ตั้งแต่ความซื่อสัตย์ความกล้าหาญไปจนถึงการเป็นแบบอย่างที่ดี คือทุกข้อเนี่ยมันเกื้อหนุนกันหมดเลย เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนนั่นเองครับ พอเรามีอุดมการณ์เป็นที่ตั้งแล้วเนี่ยคำถามต่อมาก็คือ แล้วในทางปฏิบัติล่ะ ต้องทำยังไง ส่วนนี้แหละครับที่จะพาเราไปดูกันว่าหลักการเหล่านั้นถูกนำมาปรับใช้จริงยังไงในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะเวลาที่ต้องเจอกับประชาชนครับ และถ้าจะให้พูดถึงหัวใจสำคัญที่สุดของการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยก็คงหนีไม่พ้นเรื่องความเป็นกลางนี้แหละครับ ในตัวกฎเกณฑ์ข้อ 4 เนี่ยตอกย้ำไว้ชัดเจนมากเลยว่า นี่คือมาตรฐานที่ห้ามละเมิดเด็ดขาด ไม่ว่าจะกับใครหน้าไหนก็ตามครับ แล้วคำว่าอคติที่เราได้ยินกันบ่อยๆเนี่ยในทางปฏิบัติแล้วมันหมายถึงอะไร ในประมวลจริยธรรมฉบับนี้เนี่ยเขาให้คำจำกัดความไว้ชัดเจนมากครับ เพื่อที่จะได้ปิดช่องโหว่ของความไม่เป็นธรรมในทุกรูปแบบนั่นเอง โอ้โห ตรงนี้น่าสนใจมากเลยนะครับ คือเขาลงลึกไปถึงระดับจิตใจเลยนะ โดยระบุอคติ 4 อย่างนี้ไว้อย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นความลำเอียงเพราะรัก เพราะเกลียด เพราะหลง หรือเพราะกลัว การที่เขาลงรายละเอียดขนาดนี้เนี่ย ก็แสดงให้เห็นเลยครับว่าเรื่องความเป็นกลางเนี่ยเป็นเรื่องที่จริงจังและต้องใส่ใจมากแค่ไหน คือนอกจากการไม่มีอคติแล้วเนี่ยความเป็นมืออาชีพในทุกๆวันก็สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ ทั้งการใช้คำพูดที่สุภาพ การบริการที่รวดเร็ว และที่สำคัญคือการรักษาความลับของคดี ทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่กฎนะครับ แต่มันคือองค์ประกอบที่สร้างประสบการณ์ที่ดี และความเชื่อมั่นให้กับประชาชนทุกคนที่ก้าวเข้ามาในศาล ทีนี้แล้วถ้าอยู่นอกเวลาราชการล่ะ พอก้าวขาออกจากศาลแล้วทุกอย่างจบเลยไหม สำหรับข้าราชการศาลแล้วเนี่ยคำตอบคือไม่ครับ เพราะว่าความประพฤติที่มีจริยธรรมเนี่ยมันตามติดไปถึงชีวิตส่วนตัวด้วย ประเด็นสำคัญในข้อ 13 เนี่ยก็คือข้าราชการศาลเปรียบเสมือนเป็นตัวแทนของกระบวนการยุติธรรมตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับ เขาจึงถูกคาดหวังให้เป็นแบบอย่างที่ดีของสังคม เพราะว่าทุกการกระทำแม้กระทั่งในชีวิตส่วนตัวเนี่ยมันก็สามารถส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์และความน่าเชื่อถือขององค์กรได้ทั้งนั้นเลยครับ เรื่องนี้ไม่ได้จบแค่ที่ตัวบุคคลนะครับ แต่ยังครอบคลุมไปถึงครอบครัวด้วย ในข้อ 16 และ 18 เนี่ย มีการวางกฎเกณฑ์ที่เข้มงวดมากๆเลย เพื่อป้องกันข้อครหาเรื่องการใช้เส้นสายหรือผลประโยชน์ทับซ้อน ถึงขนาดที่ว่า ระบุเลยว่า คู่สมรสไม่ควรจะประกอบอาชีพที่อาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งทางผลประโยชน์ได้ครับ เอาละครับ มาถึงหนึ่งในประเด็นที่ละเอียดอ่อนและสำคัญที่สุดในการรักษาความไว้วางใจของประชาชนเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือเรื่องของเงินของขวัญและผลประโยชน์ทับซ้อนต่างๆ ครับ ข้อ 19 นี่คือสร้างกำแพงที่ชัดเจนและแข็งแกร่งขึ้นมาเลยครับ เพื่อป้องกันการทุจริตในทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการรับสินบน หรือการเอื้อประโยชน์ให้พวกพ้อง กฎข้อนี้จึงเป็นเหมือนหัวใจสำคัญเลยนะครับ ในการสร้างความโปร่งใสให้กับองค์กร และเพื่อให้กฎเกณฑ์นี้มันจับต้องได้นะครับ ในคำอธิบายของข้อ 20 เนี่ยเขาเลยระบุตัวเลขไว้ชัดเจนเลยครับ นั่นก็คือ 3,000 บาท นี่คือมูลค่าสูงสุดของของขวัญที่สามารถรับได้จากคนที่ไม่ใช่ญาติในแต่ละครั้งนะครับ แต่มีเงื่อนไขว่าตราบใดที่ของขวัญนั้นมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่ครับ แต่ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ นอกจากการรับของขวัญแล้วเนี่ย ยังมีข้อห้ามสำคัญอื่นๆอีก ไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปมีตำแหน่งในธุรกิจเอกชน หรือการไปคบค้าสมาคมกับผู้ที่มีประวัติไม่ดี ซึ่งทั้งหมดนี้ก็มีเป้าหมายเดียวกันเลยครับ คือเพื่อป้องกันผลประโยชน์ทับซ้อน และก็ปกป้องความน่าเชื่อถือของศาลนั่นเอง หลังจากที่เราลงลึกในรายละเอียดต่างๆ กันมาพอสมควรแล้วเนี่ย ทีนี้เราลองถอยออกมามองภาพใหญ่กันบ้างดีกว่าครับ เพื่อที่จะได้เห็นว่ากฎเกณฑ์มากมายเหล่านี้เนี่ย สุดท้ายแล้วมันเชื่อมโยงกลับไปที่หัวใจหลักของเรายังไง นั่นก็คือความไว้วางใจของสาธารณชน สรุปแล้วนะครับ ประมวลจริยธรรมฉบับนี้เนี่ยมันจึงไม่ใช่แค่กฎระเบียบที่เขียนไว้บนกระดาษ แต่มันเปรียบเสมือนสัญญาประชาคมที่ระบบยุติธรรมให้ไว้กับประชาชนทุกคนเลย เป็นคำมั่นสัญญาว่าจะรับใช้สังคมอย่างเที่ยงธรรมและโปร่งใสที่สุด และทุกข้อบังคับที่เราได้ดูกันมาเนี่ยก็ล้วนมีเป้าหมายเพื่อสร้างและก็รักษาคำสัญญานี้เอาไว้ครับ และสุดท้ายนี้ครับก็อยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามสำคัญที่น่าคิด การมีกฎเกณฑ์ที่ครอบคลุมและดีเยี่ยมแบบนี้เนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นมากๆครับ แต่คำถามก็คือ แค่ตัวบทกฎหมายเพียงอย่างเดียว จะสามารถรับประกันความไว้วางใจของประชาชนในโลกแห่งความเป็นจริงได้หรือไม่ หรือว่ามันยังมีปัจจัยอื่นใดอีกที่สังคมต้องช่วยกันจับตาดูและตรวจสอบต่อไป เรื่องนี้คงต้องให้ทุกคนได้ลองนำกลับไปคิดเป็นการบ้านกันดูครับ